พั้นช์มีชีวิตใหม่ออกวงการ น้องสาวแท้ๆฟลุค เกริกพล พั้นช์ ชนมาศ มัสยวาณิช อดีตดาราสาวคนสวย น้องสาวอดีตพระเอกหนุ่มฟลุค เกริกพล เคยฝากฝีมือไว้ทั้งในมิวสิกวิดีโอเพลงเพื่อเธอตลอดไปของแอมดา และละครเรื่องพี่ชายที่แสนดีของ Exact ก่อนหันหลังให้วงการ วันเกิด ยี่สิบแปด เมษายน สองสอง ประวัติครอบครัว บิดาชื่อนายมานิต มัสยวาณิช เป็นบุตรคนเล็กในจำนวนพี่น้องสองคน พี่ชายชื่อนายเกริกพล มัสยวาณิช การศึกษากำลังศึกษาด้านดีไซน์ที่สหรัฐ เกรด สิบเอ็ด โรงเรียนนานาชาติ International School Bangkok ไอ เอส บี โรงเรียนลาโรเซ่ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เกรด สิบ มัธยมศึกษาเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ ประถมศึกษาโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ อนุบาลโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ อาชีพนักแสดง ผลงาน มีผลงานโฆษณา Protect Refresh ผลงานมิวสิกวิดีโอเพลงเพื่อเธอตลอดไปของแอมดา ผลงานละครเรื่องพี่ชายที่แสนดีของ Exact ช่อง เก้า ผลงานละครเรื่อง สิบแปด มงกุฎสะดุดรักของ Exact หลายๆคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี สำหรับประวัติของนักแสดงหนุ่มฟลุค เกริกพล มัสยวาณิช เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พศ สองหนึ่ง เป็นนักแสดงและพิธีกรชาวไทย มีน้องสาวหนึ่งคนคือ พั้นช์ ชนมาศ มัสยวาณิช ฟลุคเรียนโรงเรียนประจำที่สหรัฐอเมริกาเป็นเวลา สี่ ปี ที่ Pomfret School ในมลรัฐคอนเนคติคัต และจบการศึกษาเกรด สิบสอง ที่โรงเรียนนานาชาติ ไอ เอส บี หรือ International School of Bangkok และระดับอุดมศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ มีผลงานแสดงในมิวสิกวิดีโอเพลงพรุ่งนี้ไม่สายของทาทายัง ผลงานละครเรื่องทอฝันกับมาวิน ลัดฟ้ามหารัก โดดเดี่ยวไม่เดียวดาย ผลงานภาพยนตร์เรื่องกำแพง มีงานพิธีกรรายการ Star Story แฟบทีวี และออกผลงานเพลงหนึ่งชุด ทางด้านชีวิตส่วนตัว เกริกพล มัสยวาณิชได้รับฉายาจากสื่อมวลชนว่าคาสโนวาเมืองไทย เนื่องจากเคยคบหากับนุ่นสินิทราบุญยศักดิ์ ซอนยาคูลิ่ง รวมถึงเต๋าสโรชา และตุ๊กตาอินทิราแดงจำรูญ